ากนอนหลับ แล้วเพื่อที่จะให้ตัวเองหลับไป อยากใช้ชีวิตอยู่ในความฝันมากกว่าตอนที่ตื่นอยู่ เพราะในชีวิตในความฝันเราจะทำอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
Inspiration ของผมอะ ของ MV เนี้ย มาจาก X-Men ที่
อืม
พระเอกที่ Wolverine นะครับที่มีเหล็กออกมาจากมือได้อะ
อา
กับจีนอะที่เป็นผู้หญิงที่เขารักอะ
ครับ อืมๆๆ
ที่จีนต้องตายเพราะว่าคุมพลังตัวเองไม่ได้อะ
จีนตาย อือฮึ
ใช่ซึ่งสุดท้ายแล้วจีนเนี่ยเป็นแฟนกับจาคอบใช่ไหมครับที่เป็นไอ้ตาแสงเลเซอร์
ครับ ใส่แว่นน่ะ
ทีเนี้ย Wolverine น่ะเขาก็จะคบกับจีนอยู่ในความฝันตลอดเวลาที่เขาหลับอยู่ ถ้าทั้งเรื่องทุกคนไปดูหนังของ Marvel ดีๆอะ Wolverine น่ะ ไม่เคยยิ้มเลยในชีวิตจริง เขาจะยิ้มเฉพาะตอนที่เขาอยู่กับจีนบนเตียงในความฝัน แล้วเขาก็จะนั่งคุยนั่งปรึกษา กันนอนปรึกษากันอยู่อย่างนั้นอยู่บนเตียงที่ Wolverine นอนนั่นน่ะ ตอนที่ Wolverine หลับอยู่ แล้วทุกครั้ง จีนก็จะบอกว่าได้เวลาตื่นแล้วนะต้องออกไปช่วยโลกแล้วนะ แล้ว Wolverine ก็จะตกใจตื่น ในฉากที่จีนตาย ตรงทะเล ตอนที่คุมพลังตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้ว Wolverine ก็ต้องเข้มแข็งต่อไปแล้วก็ต้องช่วยโลกใบนี้ต่อไป อันนั้นก็คือเอามา integrate กับที่ผมแต่งเนื้อเพลงนี้ขึ้นมาก็คือสองความรู้สึกความรู้สึกส่วนตัวกับความรู้สึกจากภาพยนตร์ ผมว่าผมเขียนว่าเมื่อความจริงเป็นเรื่องที่ทรมานก็เปิดมาอย่างนี้เลยครับเนื้อแรก และความฝัน คือสิ่งที่ฉันต้องการ คือสองคำแรกก็คือบอกทั้งเพลงแล้วอะ ว่าเมื่อความจริงเป็นเรื่องที่ทรมานและความฝันคือสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วก็ทำไมอะทำไมต้องหลับ เออไหนนะเปิดเนื้อขึ้นมา
ก็มา detail ใช่ไหม
เนี่ยไม่ detail ครับผมเล่าแบบเล่าตรงไปตรงมาทั้งเพลงเลยครับเพลงเนี้ย ผมก็เลยบอกว่าโอเคเพลงมันเล่าจบแล้วแหละ ไอ้ MV ของผมอะมันอาจจะ dark ไปลึกไป แต่ว่า key ของมันคืออย่างงี้ครับพี่ คือเวลาที่ เราอยากหลับเราอยากฝัน เราอยากควบคุมความฝันได้เพื่อให้เรามีความสุขที่สุดถูกเปล่า
ใช่
เวลาเราฝันว่าเราบินได้แล้วเราสนุกเราเผลอตื่นขึ้นมาเราก็อยากจะหลับต่อเพื่อเราอยากจะบินได้อีกครั้งถูกไหม
ใช่ครับกำลังมีความสุขเลย
ทีเนี้ยความฝันน่ะในแบบของผมคือการได้เจอคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นเป็นทั้งชีวิตเป็นทั้งจิตใจ เป็นทุกอย่าง ที่ไม่มีคนบนโลกนี้เป็นให้ผมได้ เราจะไปนัดเจอกันที่สวนสนุก แห่งหนึ่งตลอด ภาพข้างหน้าเราจะเป็นชิงช้าสวรรค์ เรานั่งอยู่ตรงเก้าอี้สวนสาธารณะ แล้วก็นัดเจอกันก่อนที่เราจะตื่นเราบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาเจอกันที่นี่อีกนะวนๆไปอย่างเงี้ยทุกวัน
อื ม
เนี่ยเรื่องของเพลงพื้นที่ปลอดภัยมาจากตรงนี้ ตอนที่ผมหลับแล้วฝันถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆแล้วพูดอะไรได้อย่างใจคิดเลย สื่อสารกับเขาได้ทุกอย่างปรึกษากันได้ทุกเรื่อง เขาให้กำลังใจเราได้ดีที่สุด เพื่อที่เราจะตื่นไป นั่งเทรดกับพวกคุณต่อ ไปปะทะกับตลาดไปปะทะกับกลุ่มแอนตี้ไปปะทะกับโลกการเงินที่มันสกปรกและโหดร้ายตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการนอนหลับคือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วของผมตอนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คือปลอดภัยที่สุดละ ผมก็เลยแต่งว่า เมื่อความจริง เป็นเรื่องที่ทรมานและความฝันคือสิ่งที่ฉันต้องการ อยากจะขอแค่อะไรแค่นอนหลับไหลเพื่ออะไรล่ะเพื่อเจอเธอเพื่อนัดเจอกับเธอ เห็นป่ะมีการนัดกันคือแปลว่าอะไรจะต้องมาเจอกันทุกวัน
อืม
ถ้าไม่ได้เจอเขาเราจะตื่นไปใช้ชีวิตในวันต่อไปไม่ได้อันนี้คือ key message ของเพลงนี้เลยนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าทำอะไรได้ตามต้องการทำตามใจ พาเธอบินข้ามไปหมู่ดาวที่ห่างไกลก็คือออกจากโลกไปเลยบินไปที่อื่นกันเลย นั่นแหละแล้วก็ท่อนฮุกก็บอกว่าโลกแห่งความฝัน ที่มีเธออยู่ด้วยกันคือคำตอบนี่คือพื้นที่ปลอดภัย โลกแห่งความจริงจะเป็นไงไม่สำคัญเมื่อเธอกอดฉันแค่อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปคือเล่าตรงๆเลยไม่มีอะไรที่เป็นแบบ กวีที่อยู่ในนั้นเลยคือเล่าแบบความรู้สึกจริงๆเลย ต่อเลยครับ verse 2บอกว่าอยากมีเธอตรงนี้ตลอดเวลาก็คือในความฝันเนาะ เพราะตอนแรกเราบอกว่าเมื่อความจริงเป็นเรื่องทรมานละตอนนี้เราได้เจอกันละเพราะอะไรทำไมเราอยากเจอเรานัดเจอกันแล้วเราเจอกันแล้วเราเจอกันอยู่เราปลอดภัยแล้วเราอยากทำอะไรบ้างเราบอกไปหมดแล้ว แล้วก็บอกว่าอยากมีเธอตรงนี้ตลอดเวลา แล้วได้รักกับเธอเมื่อฉันหลับตา อันนี้ก็จะใส่กวีลงไปนิดนึง เป็นทั้งความจริงและกวีก็คือความจริงก็คือก็เนี่ยตอนหลับอยู่ก็ได้รักกับเขาได้มีความสุขได้ปลอดภัย แล้วก็สิ่งที่ ฝันที่วาดเอาไว้ตลอดมา ได้เห็นมันจากเธอ แล้วก็กลับไป ทำอะไรได้ตามใจ ทำอะไรข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ทำอะไรได้ตามต้องการทำตามใจ พาเธอบินข้ามไปหมู่ดาวที่ห่างไกลนะ แล้วก็ไปที่ท่อนฮุก จบปั๊บ ทีนี้มันก็คือท่อนพีคละเป็นท่อนบริดจ์อยู่ข้างล่างสุด เราก็เพอเจอร์ละเป็นท่อนเพอเจอร์ต้องเพอเจอร์แล้วอยู่ในความฝัน วันนี้ท้องฟ้าจะเป็นของเรา สายรุ้งเส้นนั้นจะเป็นของเรา แค่นั่งลงตรงนี้ทิ้งใจไว้กับฉัน แววตาคู่นี้ยังงามเหมือนเก่ารอยยิ้มของเธอยังงามเหมือนเก่า แค่นั่งลงตรงนี้ก็คือไอ้ตรงเก้าอี้นั้นนะครับที่มองไปเจอชิงช้าสวรรค์นะครับที่ที่เรามีกัน อย่างนี้เลย
อืม อืม
มันมาจากเหตุการณ์ ชีวิตจริงผมเลยครับ ในวันที่
แล้วในฝันของอาจารย์ที่ตรงชิงช้า
อืม
ตรงม้านั่งตรงชิงช้าสวรรค์น่ะครับ
อืม
เป็นภาพของอาจารย์เป็นบุคคล หรือเป็นอะไรครับ
เป็นผมเป็นผมเป็นตัวผมเลย
เป็นตัวของอาจารย์เอง อีก
เป็นผมเลย เป็นผมที่ ออกมานอกบ้านเพื่อไปที่สวนสนุกที่นั่น ไปนั่งเก้าอี้สีเขียวอันนั้น บนสนามหญ้าที่มองไปข้างหน้าเป็นชิงช้าสวรรค์ เป็นสวนสนุกตอนกลางคืนที่มีแค่เราสองคน และเครื่องเล่นยังเปิดอยู่
ครับ
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็จะยิ้มให้เราถามเราว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
อืม
แล้วเราก็จะคุยเรื่องที่ผ่านมาในวันนั้นน่ะกับเขา ในความฝันเราจะควบคุมบทสนทนาทุกอย่างได้หมดเลย
อืม
อยู่อย่างเงี้ย คือใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย เป็นหลายปี เติมใจตัวเองเติมพลังให้กับตัวเองเวลาตื่นขึ้นมาแล้วแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ มนา แต่ เวลาที่มีความสุขคือตอนที่หลับตาหลับไป
ว้าว
นั่นแหละคือ
อันนี้คือต้นเรื่องใช่ไหม
เบ ต้นเรื่องของเพลงพื้นที่ปลอดภัย
<clears throat>
ใช่
แล้วทำไมอาจารย์ถึงเลือกมาปล่อยใน ซิงเกิลท้าย ๆ อะครับ ทั้ง ๆ ที่เพลงเนี้ย
มันไม่ต่อเนื่องมันไม่มีมันให้กำลังใจมันคือมันหลุดความรู้สึกนั้นไปแล้วไงพี่
อาจารย์จบนานมากแล้ว อืม
แต่งงานแล้วชีวิตสมหวังเรื่องความรักแล้วแล้วก็รู้สึกว่าไม่เหมาะที่จะสื่อสารเรื่องนี้แล้วไง
อ๋อ ครับ
นึกออกใช่ไหม
นึกออกแล้วครับ อยู่ที่ timing
ก็มา
มันก็เลยคิดว่าแบบมันไม่น่าสื่อสารอะแต่เฮ้ยมันคือเคยสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราอะแล้วมันดีมากๆอะเราก็อยากปล่อยออกไป ก็เลยตัดสินใจกับพี่แชมป์ว่าเออพี่ปล่อยเถอะ ต่อจากเร็วที่สุดไปเลย
อืม
แล้วจะเป็นเพลงแรกที่ ไม่มีศิลปินอยู่ในนั้น
อืม
แล้วบัดดี้ไม่ต้องนำเสนอศิลปินแล้วพี่นำเสนอศิลปะ แล้วเราแบ่งท่อนกันร้องนะพี่เหมือนโบกี้ดอสอะพี่
ครับ
เออเพราะเวลาพี่ไปเล่นคอนเสิร์ตอะตอนระหว่างที่ผมกำลังทำหน้าที่อื่นอยู่เนี่ย
<laughs>
พี่จะได้ เราจะได้ร้องเพลงด้วยกันใช้คำนี้ ให้มันเป็นเพลงของเราพี่ แล้วก็ พอ ถึงเพลงสุดท้ายอะพี่ วันนั้นน่ะเราจะผมจะทำให้เราได้กลับไปร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งให้ได้
อื้อฮือ
ใช่ก็คือผมวางแผนล่วงหน้า เอาไว้จนจบปิดอัลบั้มจนเปิดใหม่แล้วอะ
อืม
เหมือนที่วางให้กับ ACT อะเหมือนที่วางให้กับทุกอย่างอะ คือวางไปแล้ว แล้วก็เห็นเร็วที่สุดมันมาเศร้าอยู่แล้วไงก็เลยบอกเออพี่ต่อพื้นที่ปลอดภัยไปแบบ ไม่เป็นไรหรอกพี่มันเศร้ามาแล้วเศร้าต่อนิด
อารมณ์ต่อเนื่อง อารมณ์จะได้ต่อก็ได้
<laughs>
เออ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราหาเวลาที่จะปล่อยเพลงเศร้ากันมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักที
เออ
จริงๆจริงๆมันเศร้ามากเลยนะทุกคนอยากฟังความเศร้าที่แท้จริงของมันเปล่า
โอ้ อยากครับอาจารย์ ลึกเลย มัน ลึกได้เลยครับ
อืม
คือมันลึกขนาดไหนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เออแป๊บหนึ่งนะ ผมจะหาเจอไหมเนี่ย
อาจารย์ต้องเล่าแล้ว อาจารย์ต้องเล่าเองแล้วนะถึงจะ
ไม่ครับต้องเปิดให้ฟังครับ อืม ยิมมีอยู่นี่ยิมมีอยู่เปล่า ไม่ใช่ๆที่ก่อนที่จะปล่อยเพลงออกมาที่มีแต่เสียงร้องอะ
เดี๋ยวเช็คสักครู่ครับพี่แอ๊ก
เออที่พี่เพส่งให้ทั้งโฟลเดอร์อะที่มี minus one ที่เป็นดนตรีอย่างเดียวไม่มีเสียงร้องมี master แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอะไฟล์หนึ่งอะที่มีแต่ เสียง คนอะ
ขอเวลาสักครู่ครับถ้างั้น
มันเขียนว่า Acapella ไฟล์ชื่อมี
ครับผม
Acapella
ได้ครับสักครู่
คือ จะบอกว่าพื้นที่ปลอดภัยเป็นเพลงที่ ฟังแต่เสียงร้องก็ร้องไห้ได้แล้วไม่ต้องมีดนตรีอะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ฟังแล้วก็เรามีมิวสิกวิดีโอที่เป็นเวอร์ชัน นี้ด้วยแล้วเรามีหนังสั้นที่เป็นหนังที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องของผมจริงๆอะ อยู่ด้วย
แต่เรายังไม่เคยฟังเนาะเสียงร้องแบบเพียวๆเลย
ใช่แล้วจริงๆถ้าเกิดย้อนไปเวอร์ชันแบบ อดีตกว่านั้นน่ะ คือเป็นเสียงผมล้วนด้วย
เขาน่าจะลบไฟล์ออกจากไดรฟ์ไปแล้วครับพี่แอ๊กผมไปเปิดไดรฟ์ย้อนดูไม่ได้ครับ
อ้าวเหรอ
ครับผม
เสียดายทุกคนอดฟังเลยอะ Acapella
น่าจะมี
คือ
น่าจะมีอยู่ต้นฉบับอยู่ที่อาจารย์เปล่า
<coughs>
ตอนส่ง
แป๊บหนึ่งนะ พี่เจี๊ยบอยู่ในนี้เปล่าพี่ฟังอยู่เปล่า พี่เจี๊ยบอยู่เปล่าครับ
สักครู่ครับ
เอา MD Get Begin มาครับ
ต้องบอกว่าพี่เจี๊ยบยกมือ พี่เจี๊ยบยกมือหน่อยครับจะได้เลือกถูกจะได้ให้ไมค์ถูก
คือเราเอาไปทำ MV อีก MV หนึ่งเป็น MV ของผมอะเป็นเรื่องของผมเลยอะ
ทำก่อนที่จะปล่อย ที่ทำก่อนตัวนี้หรือเปล่าครับ?
ทำพร้อมกันเลยครับ
อ๋อ โอ้โฮ มันก็มี 2 เวอร์ชันสิครับอาจารย์
ใช่
อุ๊ย อยากดูเลยครับ <chuckles>
ไม่
แล้วมีหนังสั้นด้วย
เห็นนะครับพี่แอ๊ก
คือ
ไม่เห็นครับ
ที่ผ่านไปอะไรนะ
ไม่พบพี่เจี๊ยบครับ
พี่แท็กไปในกลุ่มเจ็ดพี่กินละคือ มันมีหนังสั้นที่ผ่านไปใช่รักหรือเปล่าด้วยทุกคนไอเรื่องทั้งหมดอะของพระเอกนางเอกคู่นั้นอะ30 นาที
โอ้โฮ
ใช่
แล้วเคยเอาไปเล่นที่ไหนหรือเปล่าฮะหนังสั้น
หมายถึงอะไรฮะหนังสั้นอะเหรอ
ไม่อาจารย์เคยอัปโหลดที่ไหนหรือเปล่าครับ?
ยังเลยยังพวกนี้คือแบบตอนปิดอัลบั้มจะปล่อย
อ๋
<laughs>
ทีเดียวปึ๊บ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 
อ นี่คือโบนัสปิดอัลบัม
ใช่
อื้อฮือ
หนังสั้นเหมือนทิ้งไว้กลางทางของพี่ปั๊บอะ
เออ
โอ้โฮ อาจารย์ลึกซึ้งมากเลยนะครับ <chuckles>
ใช่ที่มันจะทำให้ทุกคน ย้อนกลับไปไอ้เรื่องที่ผมเล่าเมื่อกี้ ที่แบบวิ่งไปหน้าโรงเรียนมีซื้อ น้ำหลอดสีฟ้าสีชมพู เด็กเล่นเล่นเล่นบาสแล้วก็เตะบอลแล้วก็ต้องเอาน้ำมาราดตัวเองทำไมเพื่อประโยชน์อะไรก็ไม่รู้แล้วไปเข้าห้องเรียน ตัวฉ่ำๆมีในนั้นเลยพี่หนังสั้นผม
<laughs>
เฮ้ย แต่มันเรื่องจริงหมดเลย <chuckles>
ใช่ใช่ เนี่ยอารมณ์ศิลปินพี่เพชรเข้าใจยังเนี่ยอารมณ์ศิลปินผมนะ โหนี่ วันหนึ่งถ้า Double Deep ดังขึ้นมาได้จริงๆอ่ะ ผมจะบอกว่าพวกคุณนี่ deep สุดๆตั้งแต่เริ่มเลยนะ เป็นฐานแฟน
Deep God
กลุ่มแรกที่รู้แบบลึกเกี่ยวกับเพลงแต่ละเพลงนี่ผมเพิ่งพูดไป3เพลงเลยนะนี่ถ้าเกิดไล่ยาวมาทุกเพลงอ่ะ หนักแล้วมีหนังสั้นบิตคอยน์ฝันใหม่ด้วย
อ้าว
เออหนังสั้นเนี่ยอาจารย์ทำรู้สึกทำเสร็จนานแล้วหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ใช่
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เปิด
แต่อาจารย์เลือกจะไม่ปล่อยที่ไหน
ฮะ
แต่ว่าตั้งใจจะปล่อยปิดอัลบัมหรือเปล่าครับ?
มัน ใช่คือตอนปิดอัลบั้มอ่ะ คืออัลบั้มใหม่อ่ะเราจะอาจจะปล่อยมาแค่2เพลงซิงเกิลหลังจากนั้นเราจะปล่อยเต็มอัลบั้มเลยอีก10เพลงเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นระหว่างทางที่เราจะปล่อยอีก8เพลงที่เหลืออะเราก็จะฉายหนังสั้นของ ภาคแรกอ่ะ
เหมือนเป็นบทขยายความ หรือบท สรุป อะไรสักอย่างหนึ่งของยุคของตรงนั้น
ของใช่ที่มาของแต่ละเพลงแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเงี้ยครับ
อืม
ใจผมนะผมพูดจริงๆผมอยากให้
โอ้โฮ
Double D มันมีสัก100เพลง
อา ครับ
คือเป็นพี่เบิร์ดเป็นไอดอลผมมากในการที่มีเพลงเยอะ พี่เสกนี่เป็นไอดอลผม
อาจารย์ทำได้เหรอครับ ตอนนี้มา 10 กว่าแล้วครับอาจารย์
เนี่ยโหเฮ้ยเรา10%แล้วเว้ยพวกพี่เรา10%แล้วเว้ย
มา 10 กว่าแล้ว <chuckles>
เออธรรมดาที่ไหนนะวันนี้ อยู่กันมาได้แบบไม่ต้องมีงานจ้างกันนะพี่
10 ไม่ใช่10
เออ
10เพลงนี้10 10%นี่คือออกมาแล้วนะแต่ไอ้ที่สต็อกไว้นี่อีกเยอะนะ <laughs>
ผมว่าสต๊อกเพียบ <chuckles> ผมว่าสต๊อกเขามีอยู่แล้ว
ลึกพี่ Double Deep แม่งลึก ลึกจริง ขนาดตอนเขาแต่งเร็วที่สุดกันน่ะเขาแต่งไปร้องไห้กันไปทำกันไปทำเพลงกันไปผมไม่ได้ฟังเลยนะพี่ผมได้ฟัง ก่อนถ่าย MV ก่อนปล่อยเพลงแค่7วัน เพราะเขาตั้งใจแต่งให้ผมเขาไม่ให้ผมฟัง
เหรอฮะ กลุ่ม
แล้วผมก็ไม่มีสิทธิ์แก้
ใครอะ Double Deep เหรออาจารย์
ใช่ คือตอนที่ผมมาดูไบอ่ะเขาเคว้งกันมาก วงก็จะแตกกันแล้วอ่ะ ทุกคนก็ รู้สึกว่าจะ แบบ อายุเยอะแล้วอ่ะ30กลาง30ปลาย40ต้นหมดแล้วถูกไหม ก็ รู้สึกว่าเอ้ย กูคงมาได้แค่นี้แล้ววะกับวงการเพลงกับดนตรีกูคงเดินไปกับดนตรีได้แค่นี้แหละอะไรเงี้ย
อ๋อจะหยุดกันแล้ว
ผมก็เลย เรียกประชุมวงครั้งใหญ่เลยพี่ หลังจากที่เขาแต่งเพลงเร็วที่สุดให้ผมอะแล้วผมก็เลยเฉลย โรดแมปให้เขาฟังเฉพาะส่วนที่เขาจำเป็นจะต้องรู้อะครับ ว่าผมจะทำแบบนี้แบบนี้ตอนไหนยังไง มันเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้นะ เออแล้วถ้าผมทำสำเร็จ มันก็ส่งผลดีต่อวงเรานะ เพราะว่าถ้าผมทำสำเร็จอะ มันมีน้อยคนมากเลยนะพี่ ที่เป็นศิลปิน ไปประสบความสำเร็จระดับโลกได้ แล้วกลับมาร้องเพลงต่อ
ครับ
ใช่
แต่ผมจะเป็นคนนั้นให้พี่ผมบอกเงี้ย
มันยากนะ
ว้าว
จริงๆ
ผมก็บอกว่าแต่ผมจะเป็นคนนั้นให้ ใช่ เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามดูแลตัวเองไม่ให้โทรมไม่ให้แก่ไม่ให้แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนเสมือนตอนที่เรายังเป็นศิลปินกันอยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่สำคัญเสียงนะอาจารย์
เสียงเหรอพี่ผมว่านะ ตอนแรกผมว่าเฮ้ยทำไมพวกนักร้องกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วเสียงไม่เป็นไรเลยทำไมกูสำออยจังเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนี่สูบบารากูทุกวันมาปีนึงนี่เส้นเสียงแข็งแรงร้องเพลงดีเหมือนเดิม
<chuckles>
<chuckles>
ดีกว่าเดิมด้วยอ้อโอ
ผมเข้าใจประเด็นนี้
เลย
เคเราอยู่ในโหมด
ผมเข้าใจประเด็นนี้
เลย
ที่เราไม่ต้อง save ตัวเองขนาดนั้นแล้ว
เข้าใจประเด็นนี้
อ๋อเลยต้องเลยต้องพึ่งทิชา <laughs>
เพื่อทำให้เส้นเสียงเราแข็งแรงตลอดคุยกับพวกคุณ 8-9 ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร
ถูก ถูก
เป็นดีเจให้อกหักมาเดี๋ยวพี่แอ๊กกระทืบซ้ำให้ อา
<laughs> เกี่ยวไหมอาจารย์
เกี่ยวไหมคืออะไร
เกี่ยวไหมเสียงอะเกี่ยวกับเสียงอะกันกับชิชาเสียงกับชิชาเนี่ยเกี่ยวกันไหม
ขอบคุณพี่ติ๊กที่ถามแทนครับ ขอบคุณพี่ติ๊กที่ถามแทนครับ
คือตอนแรกอะเกี่ยว อะไรนะ
<laughs>
ตอนแรกอะเกี่ยวเว้ยจริงๆครับเกี่ยว ยิมเปิด test ก่อนนะอ่ะพี่ส่งให้ละ
ครับได้ครับสักครู่ครับ
ทุกคนจะได้ฟังอะคาเปล่าแล้วนะครับ
โอ้โฮ เอาแล้ว Real Deep อย่างที่พี่ปุ้มว่าจริง ๆ ครับ <chuckles>
ไม่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยคนที่แบบร้องเพลงได้นานๆแล้วเสียงแบบไม่ตกเลยอะไรเงี้ยมันมีคำหลังคำเดียวคือคำว่าชา
โอ้ ไม่แต่ว่า
<laughs>
ไม่แต่ผมเชื่อว่าวันเนี้ยทุกคนน่ะ
คือ
มัน
ได้รู้จัก Double Deep เยอะขึ้นแน่นอน
มันเป็น มันเป็นชาเนี่ยมันเป็น intersect เลยนะคำว่าชาเนี่ย
ไม่ต้องสนับสนุนทุกเรื่องก็ได้ครับ
<laughs>
ไว้บ้างนะครับพี่
โลกนี้มันเปิดแล้วยิม แล้วก็มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอะเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยเจอปุ๊บต้องวิ่งหนี เสียวกลัว กลัวเข้าไปยุ่งด้วย กลัวเข้าไปมีส่วนร่วมอะไรเงี้ย
วิ่งไปหาไฟ <chuckles>
พร้อม พร้อมนะครับพี่แอ๊ก
<laughs>
พร้อมก็
เรียบร้อยครับ
เปิดมาเลย
นะครับมาแต่เสียงนะครับทุกคนนะครับอนุญาต
ทุกคนต้องตั้งใจฟังต้องเงียบๆเลยนะทุกคนต้องปิดไมค์มา
อ่ะพร้อมครับ แป๊บหนึ่งนะเสียงยังไม่มาครับ อ่ะมาแล้วครับ สักครู่ครับ
เมื่อความจริงเป็นเรื่องที่ทรมาน และความฝันคือสิ่งที่ฉันต้องการ อยากจะขอ แค่นอนหลับไหลเพื่อเจอเธอ เพื่อนัดเจอกับเธอ ทำอะไรได้ตามต้องการทำตามใจ พาเธอบินข้ามไปหมู่ดาวที่ห่างไกล โลกแห่งความฝันที่มีเธออยู่ด้วยกันคือคำตอบ นี่คือพื้นที่ปลอดภัย โลกแห่งความจริงจะเป็นไง ไม่สำคัญเมื่อเธอกอดฉัน แค่อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป อยากมีเธอตรงนี้ตลอดเวลา และได้รักกับเธอเมื่อฉันหลับตา สิ่งที่ฝันที่วาดเอาไว้ตลอดมา ได้เห็นมันจากเธอ ทำอะไรได้ตามต้องการทำตามใจ พาเธอบินข้ามไปหมู่ดาวที่ห่างไกล โลกแห่งความฝันที่มีเธออยู่ด้วยกันคือคำตอบนี่คือพื้นที่ปลอดภัยโลกแห่งความจริงจะเป็นไงไม่สำคัญเมื่อเธอกอดฉันแค่อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป
วันนี้ท้องฟ้าจะเป็นของเราสายรุ้งเส้นนั้นจะเป็นของเราแค่นั่งลงตรงนี้
ทิ้งใจไว้กับฉันแววตาคู่นี้ยังงามเหมือนเก่ารอยยิ้มของเธอยังงามเหมือนเก่าแค่นั่งลงตรงนี้ ที่เรามีกัน โลกแห่งความฝันที่มีเธออยู่ด้วยกันคือคำตอบนี่คือพื้นที่ปลอดภัย โลกแห่งความจริงจะเป็นไงไม่สำคัญเมื่อเธอกอดฉันแค่อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปโลกแห่งความฝันที่มีเธออยู่ด้วยกันคือคำตอบนี่คือพื้นที่ปลอดภัย โลกแห่งความจริงจะเป็นไงไม่สำคัญเมื่อเธอกอดฉันแค่อยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป